สั่งในชื่อเซ็ตจัดให้หรือจะเรียกว่าเซ็ตเจ๊ปองก็ได้หรือจะเรียกว่าเซ็ตโฆษกกลาโหมก็สุดแท้แต่จะสะดวกปากสะดวกใจ
เออ
เออ
นะฮะนี่ยิ่งกว่าสมัครทหารออนไลน์ซะอีกท้าฉันเป็นโฆษกเล
เออ เอ
ย
เออ
อ
สามพัน
ฉันว่า
วันสุดท้ายนะรีบสั่งกัน
ฉันว่า ฉันว่าโฆษกอย่างเดียวไม่พอฉันว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยเถอะ
ฮะ
ว่างๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่รัฐมนตรีช่วยนี่ช่วยรัฐมนตรี
<laughs> ตำแหน่งช่วยรัฐมนตรีค่ะ
ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี
ค่ะตำแหน่งช่วยรัฐมนตรี
แล้วแล้วนะพวกนี้นะแบบเขาวิ่งกลางวันอะไรเงี้ยไม่ค่อยโทรอ่ะ
อืม
เออ
พอถึงดึกๆก็จะชอบมาโทร
ก็กลางวันประชุมเอ่ยติดตาม
เออ
แล้วมา
เออ
สถานการณ์เอ่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วดึกๆโทรเราอยู่ที่ไหนอะตามบาร์
เออ
<laughs> เสียงดังมาก
เราต้องวิ่งออกมา
เออ
วิ่งออกมาข้างนอก
เออ
เราก็บอกอ้าวเจ๊เจ๊ยังไปไหนเนี่ยจ่ายตังค์ก็ยัง
เออเออ เออเออ
วิ่งออกมารับโทรศัพท์ข้างนอก
แล้ววันดีคืนดีก็โทรหาเราตอนประมาณห้าทุ่ม
เออ เออ
เออ
โดยที่เราก็ไลฟ์อยู่ที่อื่นเออแล้วก็โทรบอกว่า
เออ
ช่วงนี้นางฮอตนะฮะนางรับรีวิวนะ
เออ
เอ
ฮะท่านใด
<laughs>
อ
มีสินค้าจะรีวิวติดต่อดร.มาริกาได้นะฮะ
ติดต่อได้เลยค่ะหรือติดต่อผ่านสองคนนี้ก็ได้ค่ะสิน
อ่า
ไส้กรอกอีสานเนี่ยนะ
สินค้าแนวหน้าอยากรีวิวกับดร.มัลลิกาผ่าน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 ช่องทางของดร.
ผ่าน ช่องทางของดร.มาริกาเองในแพลตฟอร์มต่างๆ
มัลลิกา รับรีวิวได้ ค่ะรับรีวิว
ไส้กรอกอีสานเนี่ยฉันเห็นอยู่ไส้กรอก
อืม
รับรีวิวพี่
อีสาน
อร่อยไหมเธอ
มันแตกเติงไปสามพันบ้านแล้วอะ
เธอไม่คุยเลยอ่ะเพราะว่าเธอกินอย่างเดียว
เออ
มันอร่อยอะมันไม่มีอะไรอย่างอื่นปนเลยอะมันเป็นเนื้อหมูบวกกันกับอร่อยมากอะเดี๋ยววันนั้น
โอ้ รอ มีหน้าเธอไม่พูดอะไรเลยอ่ะเธอกินอย่างเดียวอ่ะ
ฉันโทรให้มันมันให้มันเอามาให้ดีที่นี่ดีกว่า
เออ
พี่
สามพันบ้านเลยเหรอสามพันบ้านเลยเหรอ
มันขายได้แค่คลิปเดียวนั้นอะมันเอาไปขายต่อยอดใช่ไหม
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันแทบจะกราบเราอะ
อ๋อเขาก็ได้คลิปไป
มันจ่ายตังค์แค่ห้าพันได้คลิปเดียวนั้นนะมันมาห้านาทีใช่ไหมหนูก็กินอย่างเดียวใช่ไหมแล้วคลิปนั้นมันเอาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้สามพันกว่าบ้านแล้วอะ
อืม
อืม
เพียงแค่สองสัปดาห์เองอะ นางบอกว่าออกไม่หยุดเลยอะ
น้องห้าพันเองเหรอ
พี่เขาพี่ก็นี่ไง
น้อง
เขาก็ช่วยรายเล็กรายน้อยอ่ะ
นาห้านาทีห้าพันไง
ห้านาทีห้า
อืม
ห้านาทีห้าพันไง
พัน
อืม
โอ้โห แล้วห้านาทีห้าหมื่นคืออะไรวะ
ห้านาทีห้าหมื่นคือบ้า <laughs> เออมันคือขุดเลย
คือเจนนี่
ห้านาทีห้าหมื่น
ได้ยินว่าค่าบูธบูธละล้านนี่
ห้าพันนะดีแล้วเธอช่วยรายเล็กรายน้อยเขา
เนาะ เออใช่ได้ยินว่าค่าบูธ
ช่วยไงเพราะว่าอันนี้คือวิธีการช่วยเพราะว่า
อืม อืม
อืม
เราก็อยากจะให้เพราะ เอส เอ็ม อี พวกนี้พี่ TikTok มันเพิ่มเพิ่มค่าอะไรต่างๆพวกนั้นทีนี้เขาก็ไปกันไม่ได้
อืม ที่ตอบมาหักยี่สิบนะยี่สิบนะ
เออมันหักยี่สิบ
เออ
เออ
แล้วมันไปกันไม่ได้แล้วทีนี้เราก็มีไอเดียแล้วแท็กเนี่ยมันมันมันมาตีสามมันโผล่ พี เค ขึ้นมาตอนตีสาม
อืม
ตอนแรกมันบอกว่าพี่รู้ไหมผมคิดอย่างงี้ปุ๊บ ไม่มีลูกค้ามึงห้าพันเนี่ยไม่มีลูกค้ามึงเดี๋ยวกูไปคนแรก
อืม
ก็เลยไปหนูเป็นลูกค้านางคนแรกแล้วทีนี้ลูกค้าก็วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสรุปแล้วตอนนี้คิวยาวถึงปีหน้าแล้ว
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
เออ
อืม
ห้าพันแต่เหนื่อยนะคือใช้พลังแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอพวกพวกนี้ใช่ไหมเขาต่อยเขาดีใจมากเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันทำให้ เอส เอ็ม อี ได้เกิด
อ่
อืมอืม
มันทำให้ เอส เอ็มอีที่อยู่ในตลาด
า
ดีด
ออนไลน์ได้เกิดแล้ว
ี
เอส เอ็ม อี พวกนี้เขาอยู่ใน TikTok เนี่ยเขาจ่ายภาษีให้รัฐหมด
อืม
เอส เอ็ม อี ที่อยู่ข้างนอกบางทีก็ไม่ได้จ่ายภาษี
เออ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการช่วยชาติโดยการเขาจ่ายภาษี แวต
เออ
เอส เอ็ม อี พวกนี้เขาจ่ายภาษีแวตทุกเดือน
เออ เมื่อเช้าฉันดูเพจอีซออ่ะ
อืม
อีซอขยี้ข่าวบอกว่าค่าบูธอ่ะมันมีห้าห้าภาคใช่ไหม
เออ
บูธละล้านอ่ะ
ใช่
เออ
เขาบอกตอนนี้คนเริ่มคืนบูธกันแล้ว
โอ้ มันต้องขายเท่าไหร่วะถึงจะได้
และที่สำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือพอไปออกออนไลน์แล้วไปหักคอกลางอากาศไง
อืม
คนก็กลัวเสียหน้าก็รับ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 
ลดราคาอีกลดราคาอีกอืม
เออรับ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 แล้วอีกคนที่ไปจำนวนมากบางบางคนบางบางคนที่ไปอ่ะ
อืม
เขาเขาก็อ้างว่าเขาได้ engagement ได้นู่นได้นี่แต่ว่าบางคนเขาก็เขาก็เขาก็ขายไม่ออกอ่ะ
อืม
คือหมายถึงกลับไปเขาก็ขาดทุนก็มี
อืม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 
ก็ที่ออกกันมาดราม่าดราม่ากันเนี่ย
อืมอืม
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมันมีคืนอ่ะมันมีลูกค้าแบบ คืนอ่ะ
อ
คืนคืนภายในืมันไม่ได้คืนภายในสามวันนะคืนภายในวันแรกอ่ะคืนคืน
ม คืนคิวอะเหรอ
คืนไม่ใช่ กดไปแล้วไม่รับกดไปแล้วยกเลิกอ่ะ
ยกเลิกออเดอร์
ยกเลิกออเดอร์เป็นพันๆอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่พี่ไอ้ที่แบบกะละแมโดนอ่ะ
อ๋อ เออเออ
อืม
แบบนั้นเจอกันหลายบ้าน
แล้วมันมันเกิดจากอะไรวะที่แบบว่าไปกดกดซื้อแล้วกดออกอ่ะอืม
ตำรวจกำลังดูอยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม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 เหมือนกับเมืองจีนใช่ไหมใช่ไหมที่ว่ามันเป็นมันเป็นบอทนะ
ใช่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะแต่ตำรวจกำลังส่องอยู่
อืม อืมอืม